นะคะ
มันกำจัดหรือเปล่าคะ
คุ้ม
กำจัด
คุ้ม
กำจัดหรือเปล่าคะ
อันนี้คุ้ม
ไม่ต้องเถียงกันตัวเนี้ย
ไม่ต้องเถียงกันตัวเนี้ยทั้งคุมและกำจัดหนอนแมล
ทั้งคุมและกำจัด นี่เลยใช่
ง
ทั้งหนอนและแมลงตัวนี้นะทั้งคุมไข่คุมการลอกคราบนะคะและกำจัดตัวอ่อนทั้งหนอนเพลี้ยแมลงต่างๆนะคะตัวนี้ใช้ได้เลยและที่สำคัญนะต้องบอกลูกค้านะคะตัวนี้เป็นยาเย็นค่ะสามารถฉีดผ่าดอกได้
ใช่ ฉีดผ่าดอกได้
ใช่ไม่ว่าจะเป็นข้าวพริกหรือว่าจะเป็นพืชไม้ผล
ไม้ผล
ใช่ทุเรียนตัวนี้ก็สำคัญนะคะ
ใช่ ตัวนี้
ใช้ได้เลยค่ะแนะนำลูกค้าไปเลยค่ะลูฟอร์ดค่ะ
และสามารถเสริมกับตุยเน่ได้ด้วยนะ
ใช่แล้วตัวนี้เป็นใช้แทนจับใบได้เลยดูดซึมไว
เนี่ย นี่เหรอคะใช่ ไม่ใช่ได้ใช้ได้เฉพาะกับสารกำจัดวัชพืชนะตัวนี้สามารถบวกกับยาแมลงก็ได้ด้วยเสริมฤทธิ์
ใช่ ใช่แล้วจ้าตัวนี้จะแทนการใช้การจับใบได้เลยช่วงนี้ฝนตกชุกแบบนี้ใช้ตัวนี้ร่วมกันได้เลยนะคะ
เพราะในตุยเน่มีซิลิโคนพัดซึ่งถ้าถามว่าในท้องตลาดราคาจะสูงมากแต่เรารวมมาไว้ในตุยเน่เพื่อลดการชะล้างของสารด้วย
ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะแนะนำลูกค้าไปเลยนะคะจะเป็นคู่เป็นเซ็ตไปเลยค่ะพี่ลินน้องหมู
โอเคค่ะได้เลยค่ะ